สวัสดีครับน้องๆ อันนี้มาอยู่ในเกม Blox Fruits นะครับนะ วันนี้พี่จะมารีวิวผลมังกรนะครับนะ แบบ level max เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลมังกรเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับน้องๆ skill แรกของมังกรนะครับนะ คือเริ่มต้นใช้ master แค่หนึ่งเองน้องๆ ชื่อว่า Heat Wave Cannon ไม่จะทำการกด Z ค้างนะครับ หรือกดท่าหนึ่งค้างไว้ พอชาร์จเต็มปุ๊บ มันจะมีออร่านะครับ ออร่าขาวๆนะ เล็กๆปล่อยไป รุนแรง skill ที่สอง Infernal Pincer อ่า เป็นการจับทุ่มนะครับนะ โดยที่ว่าเราจะกดค้างไว้ ไม่ต้องกดค้างก็ได้นะครับน้องๆ พุ่งไปเลย อื้อหือ มันจะจับศัตรูเหวี่ยงไปนะครับน้อง เสร็จแล้วพอเหวี่ยงไปเสร็จปุ๊บ ศัตรูตัวนั้นน่ะ จะไปทำ damage กระทบกับศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ต่อไปมาถึง skill ที่ สาม แล้ว Scorching Downfall ใช้ mastery สองร้อยห้าสิบ นะครับ โดยจะเป็นการคำรามใส่พื้นนะครับ พร้อมลูกไฟออกมารัวๆเลยนะครับ แต่ skill นี้ต้องกดค้างไว้นะครับ จะได้ทำ damage ได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็หมุนมุมกล้องไปมุมกล้องมาได้เลย อ่า อืม เป็นไงล่ะ เท่ไหมล่ะน้องๆ อ่า น้องๆคงสงสัยนะครับ skill ที่ สี่ นะ Imperial Evolution นะ เป็น skill แปลงร่างนะ แต่เดี๋ยวก่อน พี่ยังแปลงร่างไม่ได้นะครับ น้องๆ น้องเห็น Fury Meter ไหม น้องต้องเก็บให้เป็นหลอดอย่างนี้ก่อนนะครับนะ ขึ้นสีแดงมาเล็กน้อย หรือหลอดส้มเต็มนะ จะแปลงร่างเป็นร่าง Evo นะครับ หรือถ้าเป็นในหนังก็เรียกว่า Hybrid นะครับ ในมังงะในอนิเมะนะ อื้อหือ นะ พอแปลงร่างเสร็จปุ๊บ เราจะทำท่าทางเลื้อยคลานอย่างนี้เลยครับน้อง ดูตาเป็นไฟ เดินพื้นเป็นไฟนะครับน้องๆ ร่างนี้ skill ต่างๆ ก็จะรุนแรงมากขึ้นนะครับน้องๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูร่างธรรมดาก่อนนะครับนะ skill F นะ เป็นการบินนะครับ Dragonic Soar เราสามารถจับศัตรูได้ด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูตอนจับศัตรูก่อนดีกว่านะครับ ท่า F ฟุบ อืม นะ อาจจะดูไม่ชัด เดี๋ยวพี่จะขยายให้ดูไกลๆ ไป ฟู่ นะ แล้วก็ทำ damage รอบข้างด้วยนะครับนะ เสร็จแล้ว ถ้าน้องๆอยากบินนะครับนะ กดท่า F ค้างไว้นะครับ ท่าสุดท้าย ใช้ mastery แค่ เจ็ดสิบห้า เองครับน้อง บิน ความเร็วใช้ได้เลยนะ อ่า ความเร็วใช้ได้เลยนะครับน้องๆ และยังมีปีกออกมาด้วยนะ โดยท่าบินนะครับ พอเราขึ้นไปจากที่สูงๆปุ๊บเนี่ยเห็นนะ มันจะใช้ตามหลักความเป็นจริงเลยนะ มันต้องใช้แรง ปีกก็กระพือไว คราวนี้พอเราทิ้งดิ่งลงมานะ น้องๆดูให้ดีนะ ฟูดนะ ลูกไฟ อ่ะ มันจะเดินทางไวขึ้นด้วยนะครับนะ ถ้าพอมันเป็นไฟแล้วอะ โอเค คราวนี้มาถึงท่าสำคัญของเราแล้วนะครับ ท่าไฮบริดก็คือ Imperial Evolution แปลงร่าง บึ้ม อื้อหือ นะ ตาเป็นไฟ เดินเป็นไฟนะครับน้องๆ ร่างนี้นะครับ มันเป็นร่างไฮบริดของ kaido นะครับ ตามมังงะตามอนิเมะนะครับนะ skill ต่างๆก็จะรุนแรงขึ้น อ่ะ เรามาดู skill ที่หนึ่งกันเลยนะครับ กด skill ที่หนึ่งค้างไว้ นี่พอชาร์จปุ๊บเห็นไหม มันจะมีประกายแสงออกมา มันก็จะ อื้อหือ เต็มจอกันเลยทีเดียวนะน้องๆ skill ที่สองนะครับนะ เป็นการจับเหวี่ยงนะครับ ไปฟู่ อื้อหือ แต่ skill นี้ค่อนข้างที่จะเวียนหัวเล็กน้อยนะครับ แต่ที่เล่นมาเนี่ย พี่ชอบ skill สามมากสุดแล้วนะครับนะ มันเป็นการทำ damage ที่แบบว่าหมุนรอบตัวได้ มา หนึ่ง สอง สาม อื้อหือ ดู วงก็กว้างขึ้นด้วยนะ โอ้โห นะ ส่วนการบินนะ พี่ไม่รู้ว่าพี่คิดไปเองหรือเปล่า บินร่างนี้รู้สึกอืดๆนะน้อง ดูดิ แต่พี่ว่าพี่น่าจะคิดไปเองนะ ที่แบบว่ามันแบบมันอืดอ่ะ มันก็คงปกติแหละเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูร่างที่สำคัญกันเลยดีกว่าน้องๆ พี่ขอเก็บ Fury Meter สักแป๊บ ตอนเราแปลงร่างเป็นร่างไฮบริดแล้วนะครับน้องๆ ไอ้ร่างตาไฟเนี่ย เราจะสามารถตีได้ห้าครั้งนะครับนะ อ่ะ พอเราเป็นร่างธรรมดาปุ๊บ เราจะตีได้แค่สามครั้งนะครับน้องๆ ดูนะ ปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อ่า แต่ถ้าเราเป็นร่างไฮบริดปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วร่างไฮบริดนี่พิเศษมากเลยนะน้อง ตีแล้วมันติดสถานะ burn ด้วยนะครับ หรือแบบลุกไหม้นะ บึ้ม เห็นไหม น้องๆเห็นเจ้ามอนตัวนี้ไหม แกรี่ไพเรต มีไฟติดตัวด้วยนะน้อง อ๋อ เป็นไง เดี๋ยวเรามาฟาร์ม Fury Meter เพื่อแปลงร่างเป็นมังกรยักษ์กันดีกว่านะครับน้องๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค Fury Meter พี่เต็มแล้ว เตรียมพบกับมังกรได้เลย ปุ้ม เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันต่อนะครับน้องๆ ร่างมังกรร่างนี้เขาเรียกว่ามังกรยุโรปนะครับนะ เหมือนแบบมังกรใน Game of Thrones นะน้องๆ แถมของพี่เป็นผลปีศาจถาวร สามารถที่จะเปลี่ยนร่างเป็นมังทั้งมังกรยุโรปและมังกรฝั่งเอเชียได้ด้วยนะน้องๆ เดี๋ยวเรามารีวิว skill กันเลยดีกว่า อ่ะ ท่าแรกของมังกรฝั่งยุโรปนะครับน้องๆ จะเป็นการพ่นไฟ พอเรากดค้างไปปุ๊บนะ ดูอึ๊บอึ๊บอึ๊บ บึ้ม นะ ส่วนท่าที่สองนะครับน้อง มันจะเป็นกรงเล็บมังกรข่วนศัตรูในระยะค่อนข้างไกลพอสมควรเลยนะน้อง เดี๋ยวพี่ไปตีบาร์กี้ให้ดูนะ เอ้ย แฟรงกี้สิ อ่ะ อ่า ท่าที่สองนะครับ ฟุ่มนะ เป็นกรงเล็บขึ้นมา แต่พระเอกของเราไม่ได้อยู่ที่ท่านี้อะดิ พระเอกของเรานะ อยู่ที่ท่าที่สามนะน้อง ก่อนที่จะไปท่าที่สาม อ่ะ เรามาดูท่า F กันก่อน ท่า F มันจะเป็นการควงสว่านนะครับน้องๆ ดูนะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทำ damage รอบๆนะครับ ที่เราบินผ่านไป ได้เวลาถึงท่าที่สามแล้วน้องๆ เตรียมตัวพบกับมหาแบบ อื้อหือ skill ทั้ง map ไป ฟู อื้อหือ skill เนี้ยพี่บอกเลยฟาร์มโคตรสบายน้องนะ ฟาร์มสนุกฟาร์มสบายมาก บึ้ม โอ้ และการคลิกธรรมดานะครับการโจมตีธรรมดาจะเป็นการพ่นไฟนะนะเห็นนะโอ้ บิน เนี่ยถ้าโดนศัตรูนะท่าสามนะจะเป็นการเกี่ยวศัตรูขึ้นมาอย่างนี้นะ อ่า ท่าที่สาม ฟู่ อือหือเป็นไงบ้างครับน้องรุนแรงไหมเสร็จแล้วน้องๆคงสงสัยว่า
พี่ครับพี่ครับขอดูมังกรญี่ปุ่นหน่อย
ได้จัดไปน้องเราเข้ามาที่ shop เลื่อนลงมาล่างสุดผลถาวรของเราสามารถสลับฝั่งได้นะครับน้องปึ๊บอ่าตอนนี้พี่กลายเป็นมังกรเขียว kaido นะไม่ใช่มังกรฟ้า kaido นะครับน้องเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ขอเก็บมัสไอ้ ฟูลี่มิเตอร์นิดนึงนะน้อง นะจะได้แปลงร่างได้สะดวกนี่ไงล่ะมังกรเขียว kaido นะเดี๋ยวเรามารีวิว skill แรกกันเลยดีกว่านะของร่างนี้ท่า Z นะน้องเป็นการพ่นไฟเหมือนเดิมนะอืมแต่ ระยะพี่ว่าเท่ากันนะท่าที่สองเป็นการม้วนตัวและกระแทกลงไปที่พื้นนะสร้าง damage ต่อศัตรูรอบๆท่าที่สามจะคล้ายของมังกรฝั่งยุโรปแต่อันนี้ สำหรับพี่ว่า skin สวยนะแต่ท่าสามมังกรยุโรปเก่งกว่าดูนะน้องๆมันกดค้างไม่ได้อะ มันไปอย่างนี้เลยนะครับน้องๆทั้ง map เห็นไหมท่อนไม้กระจายอ่าท่า F เป็นการม้วนตัวนะกดค้างได้อ่าเป็นไงเท่ไหมน้องมาดูอีกทีนึง หยอดปั๊ม แล้วก็ หมุนตัวเองลงมา ส่วนน้องๆคนไหนที่อยากรู้ว่า skill ของผลปีศาจตัวเนี้ยรายละเอียดเป็นยังไงแนะนำให้น้องเข้ามาที่ map Blox Fruits ได้เลยนะแล้วถ้าน้องๆอยากรู้ว่าลงดันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูท้ายคลิปและถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่มีกิจกรรมดีๆมานำเสนอน้องๆนะเผื่อใครอยากได้ผลไม้ถาวรเอาละลากันไปก่อนนะครับ